วิธีแช่งตัวเองให้รวย ให้จุดธูปขึ้นมาสองดอกนะ ภายในบริเวณบ้านตามที่สะดวก แต่ไม่ใช่หิ้งพระนะ ให้ทำหลังเวลาหกโมงเย็น โดยเฉพาะยิ่งดึกยิ่งขลังนะ เมื่อจุดขึ้นมาแล้ว ให้เราได้สร้างนะโมสามจบ แล้วก็ให้ภาวนาพระคาถานี้ว่า ปะโตเมตัง ปะระชีวะนัง สุขโตจุติ จิตตะเมตะนิพพานัง สุขโตจุติ ให้สวดทั้งหมดแปดจบนะ เมื่อสวดครบทั้งแปดแล้วเนี่ย ต่อไปก็ให้เราได้ตั้งจิตให้นิ่ง แล้วก็อธิษฐานจิตว่า ขอให้ข้าพเจ้าดวงเปิด ชีวิตเปิด การเงินเปิด การงานเปิด ความรักเปิด ข้าพเจ้าจะนำเงินที่ได้ไปสร้างกุศล สร้างกรรมดี สร้างประโยชน์แก่สังคมต่อไป ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงบันดาลประทานพรให้ข้าพเจ้า มีเงินเหลือเก็บไม่ขาดมือ มีเงินเหลือใช้ไม่ขาดสาย มีช่องทำมาหากิน รายล้อมไปด้วยคนดีๆ เจอแต่คนดีๆ เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทพเทวาทั้งหลาย มีความเจริญรุ่งเรืองเพิ่มพูนต่อไปไม่หมดสิ้น สาธุ แล้วหลังจากนั้นให้เราได้ปักธูปลงในดินนะโยมนะ